Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
จะไง
จงัย
ทีวี
ทีวีนะครับพบกับจงัยทีวีเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรายกสตูดิโอของเรามาที่ป่าอเมซอนเลยนะครับ เพราะว่ามันมีธรรมชาตินะครับมี leaf นะครับ มีใบไม้ แล้วก็มี grass มีหญ้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้นะครับเราพาผู้ชมเข้ามาที่ป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จะพลาดไม่ได้นะครับสำหรับคำศัพท์ที่เป็นสัตว์ต่างๆ ที่เราควรที่จะรู้กันนะครับ สัตว์นะครับมีทั้งภาษา
ไทย อังกฤษ เขมร เขมร
ว้าวนะครับมี3 language นะครับมี three language มี English นะครับมีเขมรหรือเขมรแล้วก็ไทยนะครับ เป็นคำศัพท์ที่ง่ายๆนะครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับ แต่มันไม่รู้ความหมายมันแปลว่าอะไรนะครับ วันนี้จริงไงทีวีเลยอยากจะแนะนำนะครับ ผู้ชมทุกๆคนนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว let's go.
แมว
Cat.
มิว
เมี
มิว
ยว
You if you listen the cat sound meow, right? The and the Khmer meow meow
เมียว
meow
เมียว
meow. Okay, next.
หมา
Dog.
จิเก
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 จิเกไอเฟิร์สหมามีสายพันธุ์เยอะ สายพันธุ์บูลด็อก ฟิน like this.
Okay. จิเก Okay, next.
หมู
Pig.
จิรุจิรุ
ตรู
Can you make the จิรุ sound with the hip hop?
No.
Okay, next.
วัว มอ
Cow.
Go.
กู
Go.
กู
Kita say.
กู
Okay, QQ say.
Goose.
Okay, next.
ควาย
Buffalo.
กระใบ
กระเบย
กระใบ
กระเบย
กระใบ
กระเบย
กะ
กระ
ใบ
เบย
กะใบ
กระเบย
Okay, next.
งู
Snake.
ปัว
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 ปัว This one is mean tummy นะครับ ก็คือท้อง แปลได้สองอย่างครับ แปลได้ทั้ง tummy แล้วก็ปัวที่แปลว่างูนะครับ ปัวก็คืองูแล้วก็ท้องนะครับ แปลได้สองอย่างนะครับ ก็ใช้อยู่ขึ้นอยู่ที่เหตุการณ์นะครับ ว่าจะใช้ปัวแบบไหนนะครับ โอเค next.
ปลา
Fish.
ไตร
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 โอเค next
จระเข้งับ งับ
Crocodile.
What?
ข้อกระได
Crocodile.
Crocodile กระปือ You talk?
กระเปือ
You talk?
กระปือ
กระปือ โอเค next.
ปือ
Next.
มด
Ant.
Louder, Kikyo, I don't know.
Ant.
And small.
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 Okay, next.
เป็ด
Duck.
เตีย
เฟฟทุกคนเคยฟังเพลงเป็ดคุมโลกไหม
How?
กับก้าเป็ดคุมโลกสวัสดีเจ้ามนุษย์
Okay, you duck, right? เตีย
เตี้ย
เตีย
เตี้ย
โอเคนะครับ
ตอนนี้จบไปสำหรับจงัยทีวีแล้ว
โอเคนะครับ ก็ก่อนที่จะไปนะครับขอแนะนำนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ถ้าลูกของสัตว์ต่างๆ ให้ใช้คำว่า โกน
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 โกนก็คือ baby นะครับ ก็คือเด็กนะครับ โกน โกนเตียก็คือลูก
ลูก
เป็ดนะครับ
เป็ด
โกนเตียก็คือลูกเป็ด โกนก็คือลูก เตียก็คือเป็ด เมื่อรวมกันก็เป็น โกนเตียก็คือลูกเป็ด
ตอนนี้จบสำหรับจงัยทีวีแล้ว
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวขอทิ้งท้ายเกร็ดสาระความรู้นิดหนึ่งนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกของสัตว์ต่างๆ เขาใช้คำว่าโกนนะครับ You talk
โกน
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 โกนก็คือลูกนะครับ แต่เราจะใช้โกนนำหน้าชื่อของสัตว์นะครับ อย่างเช่น โกนโกนะครับโก
โกนโก
ก็คือวัวนะครับ ถ้าเอาโกนผสมกับโกก็คือโกนโกก็คือ ลูกวัวนะครับ นะถ้าเป็น โกนจรุ
โกนตรุ
ก็คือ
หมู
ลูกหมูเนี่ย he's great นะครับ โกนก็คือลูกนะครับจรุก็คือหมูนะครับ โกนจรุก็คือลูกหมูนะครับโอเคสำหรับนะครับถ้าเป็นโกนโกนะครับโกนก็คือ
หมู
ลูกนะครับโกก็คือ
วัว
วัวนะครับโกนโกก็คือ ลูกวัวเมื่อรวมกันนะครับนี่คือเทคนิควิธีง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปใช้อยากเอาไปพูดก็สามารถที่จะพูดได้นะครับถ้าอยากรู้สัตว์ตัวไหนก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ครับเดี๋ยวจงัยทีวีจะตอบให้ทันทีเลยนะครับ
ใช้ภาษาของฉันก็ได้ฉันมีภาษาจีน เกาหลี
โอ้
ญี่ปุ่น
โอ้นี่ language right โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมจงไง
ทีวี
ทีวีนะครับสำหรับ EP นี้ก็ goodbye.
Bye. Goodbye.
ตอนนี้นะครับไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักออกครับ กลิ่นหอมมากครับผู้ชมครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะลองทำดูได้นะครับ ง่ายๆนะครับทำตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ห้ามพลิกไก่บ่อยนะครับ เพราะไก่เดี๋ยวเนื้อไก่มันจะยุ่ยนะครับ